ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ว
โอ้
นะให้วะ
นั่น
แม่นบ่
แมนแมน
นะครับ
เออ
ผมนกแก้วกาฬสินธุ์ไหทองคำครับเจ้าของเพลงหมาบ่มีสิทธิ์ผู้ใดเคยฟังขอเสียงนะครับ
โอ
อ่าแฟน้คลับเยอะ
คนที่เคยฟังแสดงว่า โตกันหมดแล้วนะฮะ
ใช่ครับ <laughs> เป็นเพลงที่เพลงนี้สิบห้าปีแล้วครับ
โอ
น้องยูกิเพิ่งสองขวบ
้ นั่น สองขวบ
สองขวบ น้องยูกิเพิ่งสองขวบนะครับครับผม
ครับผม
ให้บนไทยได้ไปบนโลกสิบ่ง่ายก็บ่เจ้าบนแนมบังกันพ่อตา วาสนามาวัดมาวอลุ่มจอดใสซ้ำสิได้ดมลอยังบ่มีปัญญาเอ้า เฮาเฮาฮอนฮอนตอนเจ้าบินผ่านจนเอ็นขอสถาน เจ้าบ่เคยได้ เกิดเป็นมาวัดโตหนึ่ง บุญบ่ถึงเครื่องบินมีปีกบิน ไผสิอยากงาน เคียงข้างมา วัด โอ้
ปรบมือสวดๆครับผมนี่คือเจ้าของผลงานเพลง
ครับผม ขอบคุณน้องยูกิด้วยนะคะขอบคุณน้อง
หมาบ่มีสิทธิ์นะฮะโอ้ยขอบคุณเป็น
บอลยูนานด้วยนะคะ